สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างตลาดตอนเย็นนี้ค่ะ
ก็ผมว่าก็โอเคนะครับ sideway อยู่ในกรอบแล้วก็พอลงไปก็เห็นแรงซื้อนะครับทำให้ตัวของตลาดเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
rebound กลับขึ้นมาก็คิดว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับสำหรับ SET Index ยังสามารถยืนได้ครับ
อืม ค่ะ โซนซื้อนะฮะ
อ่าลงซื้อครับลงซื้อครับลงซื้อ
ค่ะโซนโซนซื้อค่ะ แอดวานซ์ก็ยืนในตรงนี้อยู่นะฮะ
ก็เป็นแนวรับสำคัญของเขาครับก็ก็หวังว่าหวังว่าน่าจะมีน่าจะมีการดีดขึ้นไปสองสี่ศูนย์
ค่ะสองสามศูนย์ยันกัน
สองสี่สี่ได้ครับผม
จากจากแนวรับตรงนี้แหละฮะ ตัว Advance
อ่าแนวรับตรงนี้ถ้าหลุดเลยครับหรือว่ายังไงครับ
อ๋อ แนวรับตรงนี้ ถ้าเกิดราคาตรงนี้ยันกันตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับตรงสองร้อยสามสิบเนี่ยนะครับผมใช่ครับ
อืม ก็เล่นทำเชิงเทคนิค
แล้ว ใช่ครับแล้วตัวของปตท.ก็กำลังทดสอบนะครับสองอ่าสามศูนย์แปด สามหนึ่งศูนย์อยู่นะครับก็คาดหวังว่าน่าจะมีการดีดกลับขึ้นไปได้นะครับสำหรับตัวของปตท.ครับ
อ๋อ ปตท.นะฮะ ดีดไปตรงไหนคะ
ใช่ครับใช่ อ่าดีดขึ้นไปนะครับก็มองสองอ่าสามร้อยยี่สิบนะครับเป็นแนวต้านแรกของเขานะครับก็คิดว่าอาจจะวิ่งไกลๆได้ถึงสามร้อยสามสิบนะครับ
สิบบาทเอา อืม อีกประมาณ
ก็ยี่สิบประมาณสิบกว่าบาทแล้วก็ไกลๆหน่อยก็สักยี่สิบบาทนะครับเป็นเป็นแนวต้านที่เล็งๆอยู่ครับผม
ยี่สิบบาท อื ม อืมอืม ที่ถามตัวใหญ่เพราะว่ามีอะไรสักอย่างตัวใหญ่มันสับเปลี่ยนตัวกันนะตอนนี้
อ่า ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคือคือโดยตัวใหญ่เนี่ยโดยทรงเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของแรงซื้อของกองทุนนะครับถ้าถ้ามีเข้ามาเพราะว่าหุ้นเล็กๆก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับสลับ
เอ่อกลุ่ม ค่ะค่ะค่ะ อืม
ขึ้นบ้างลงบ้างสลับกันนะครับเพียงแต่ว่าดูแล้วก็ยังน่าจะยังมีแรงสลับเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ส่วนหุ้นตัวเล็กที่คุณให้เมื่อเช้าไม่ว่าจะเป็นแสนสิรินะคะ หรือว่าในส่วนของ
ครับ
ยู ที พี ที่เดิมนะฮะ
ยูทีพี ครับก็ยังโดนขายด้วยครับ
ไม่ขยับ
ยู ที พี แต่คิดว่าถ้ายังไม่หลุดสามบาทผมยังหวังว่ายังมีโอกาส
ค่ะ
rebound ไปได้ครับ
เอ่อ stop loss ที่สามบาทนะ คุณผู้ชมสำหรับหุ้นตัวนี้ที่คุณธีรศักดิ์ให้เมื่อเช้าที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ค่ะ
ครับผมครับผมครับ
อืม แล้วตอนเย็นวันนี้ล่ะคะ
อาจะเอาเพิ่มใช่ไหมครับมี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 ครับอ่าโอเคครับ
ไม่เอา <laughs> เอามาเอามา ช่วงท้ายตลาดค่ะ
อ่าตัวตัวที่กำลังดูอยู่นะครับจะเป็นอาจจะเป็นไม้ตามนะครับเพียงแต่ว่าดูทรงแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับจะเป็นตัวของ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไอ เอฟ อี ซี ครับผม
I
ไอ เอฟ อีซี
S
ครับ
เอ่อ I F
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
I F
ตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับแนวต้านที่เล็งอยู่เนี่ยก็แถวแถวสี่บาทนะครับจะเป็นแนวต้านในช่วงสั้นของเขาครับผมถ้ามีการขึ้นต่อก็วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ครับคิดว่าน่าจะขยับขึ้นไปได้ครับ
อืม ที่เท่าไหร่นะฮะแนวต้าน
สี่บาทครับเป็นแนวต้านของเขาครับ
อ๋อ ได้อีกยี่สิบตังค์นะฮะ
ใช่ครับ
อืม ค่ะ ไอเฟกตัวนี้ก็มาเป็นละลอกละลอกนะ ทางเทคนิคโอเคไหม stop loss เท่าไหร่
ถือว่าโอเคนะครับ stop loss ตัวนี้ถ้า trading ตรงนี้นะครับอาจจะขอตรง สามจุดเจ็ด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าควรจะขึ้นต่อวันสองนะครับ
สามจุดเจ็ด นะฮะ
สามจุดเจ็ดศูนย์ ครับจะเป็นจุด stop loss ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเคยเคยเล็งๆอยู่นะครับแล้วก็เริ่มพยายามจะทะลุจากด้านล่างนะครับตัวนั้นก็คือตัวของ
ค่ะ ค่ะ อืม
ยู เอ็ม ไอ นะครับ
ค่ะเป็นยังไงตัวนี้ค่ะ
ยู เอ็ม ไอ ก็เขาเรียกแรงขายนะครับในช่วงที่ย่อตัวลงมาเนี่ยก็ปริมาณการซื้อขายมันน้อยครับก็สะท้อนว่าแรงขายเนี่ยไม่น่ากลัวนะครับแล้วก็พยายามจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับตัวนี้มีแนวต้านอยู่ สิบจุดห้า นะครับถ้าผ่านได้ผมคิดว่าอาจจะขยับขึ้นไปแถวๆ สิบสอง บาทได้ครับตัวนี้อาจจะรอเป็น follow buy ได้ครับ
ตัว ยู เอ็ม ไอ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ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 
ต้องผ่านที่ สิบจุดห้า
ใช่ครับใช่ครับใช่
ตอนนี้ยังไม่ผ่านยังไม่เข้า
ก็มีแรงทะลุขึ้นไปแต่ว่ายังยืนไม่ได้อะครับผม สิบจุดห้าศูนย์
อ๋อ
ถ้าถ้าเห็น สิบจุดห้าศูนย์ แล้วยืนได้ผมคิดว่ามีลุ้น สิบสอง บาทสำหรับตัวของ
ตัวนี้
ยูเอ็ม ไอ
ตัวนี้ยังยังยังเล่นกันอยู่เหรอ
ก็ผมว่า
ไม่เบื่อแล้วเหรอ
โดยโดยโดยทรงแถวนี้อาจจะเป็นบอททอมของเขาก็ได้นะครับไม่แน่
<laughs> ค่ะค่ะ ของเคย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 เล่นอยู่ <laughs> แก
ใช่ครับใช่ครับใช่
ถึงแม้ผลประกอบการเขาจะออกมาดีเลิศประเสริฐศรีนะ
ไม่ดีครับผลประกอบการไม่ดีครับแต่ว่าราคาราคาสะท้อนข่าวสะท้อนผลการดำเนินงานที่ไม่ดีลงไปแล้วเรียบร้อยครับ
ช่วงช่วงนี้ อ๋อไม่ดีเลยฮะ อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ก็ ยู เอ็ม ไอ ก็จะเป็นตำนานหุ้นอีกตัวนะฮะ
ครับผมก็
อืม
ก็เป็นตำนานทางเทคนิคนะครับที่ว่าตัวของไอเอสไอ
ตำนาน <laughs> เทคนิค
นี่ชนร้อยนะครับผมว่าสุดยอดมากครับในอดีตนะครับในอดีต
เออ ในอดีตเนาะจะมีแบบนั้นไหมชนรอยอะ
ก็หวังว่าครับหวังว่าครับหวังว่า
<laughs> ค่ะ ก็ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะเพราะเก็บที่เก็บเต็มพอร์ตแล้วอ่ะต่อไปทีเฟกค่ะ
ใช่ครับ ตัวของ ที เฟก ก็ยังอยู่ในกรอบนะครับเก้าห้าห้ากับเก้าห้าสองนะครับเป็นแนวรับสำหรับ Open Long แล้วก็
อืม
เก้าหกศูนย์เป็นแนวต้านก็ทดไปนะครับเพียงแต่ว่าจุดที่หวังว่าจะขายได้นะครับเก้าหกห้าถึงเก้าเจ็ดศูนย์
อืม ค่ะ
ครับผมคิดว่าตรงนั้น
ก็รอ
คนที่มีลองอยู่อาจจะขอถือลุ้นได้ครับ
อืมอืมค่ะเนาะทองคืนนี้ค่ะ
ทองก็เริ่มมีแรง rebound ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าตัวที่คนที่มี
อืม
long อยู่นะครับแถวนี้ผมกำลังลุ้นนะครับว่าเป็น bottom หรือเปล่านะครับซึ่งน่าสนใจมากครับผม
อืม
ก็หมื่น
เมื่อวันเมื่อเช้าหมื่นเก้าพันหนึ่งนะฮะ
ครับ
หนึ่งร้อย
ก็ กำลังลุ้นอยู่นะครับก
เด้งมาหมื่นเก้าสองร้อยสามสิบ
็ ครับครับก็คิดว่าคิดว่าน่าลุ้นนะครับน่าลุ้นน่าลุ้น
ค่ะ
rebound กลับขึ้นไปได้ครับ
อืม
ต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันกับนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยครับผมจะเป็นแนวต้านถ้ามีการ rebound เกิดขึ้นนะครับ
ได้มาอีกสี่ร้อย
ใช่ครับใช่ครับประมาณสองสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยใช่ครับใช่ครับ
ต้านนะต้านนะ
ครับอันนั้นเป็นต้านแรกนะครับที่หวังไว้อาจจะถึง
อืม อืม
สองหมื่น นะครับผมเพราะว่าถ้ามีการดีดกลับจริงของทองเนี่ยผมคิดว่า
โอเค อืม
ในรอบสัปดาห์หนึ่งอาจจะกลับขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญได้ครับสำหรับตัวของราคาทอง
อ๋อโอเครอบสัปดาห์นะฮะ
ครับ
อ่ะ ได้ค่ะ คุณธีรศักดิ์ขอบคุณมากจากกันนะพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชม